บทที่หนึ่ง
บทที่หนึ่ง
มานี
มานี
มานีมีตา
กากะมีมิตาเจ้า
อันนี้คืออะไรครับ กา
อัน 不是嘎，是นกนก叫สีแดง
กาสีดำ
สีกาสีดำนกสีดำ
กามีตา
นามีตา
อา อามีตา
为什么有脸上没有
อามีตา
阿比达？
เก่ง เอาใหม่
我们要保护，你要保护妈妈哦。
มานีมีตา
我们先大概那卡完
มานีมีตา意思是มานี有眼睛。กามีตากา 是乌鸦。กามีตา
成见。垃圾的他吧，到时候。
乌鸦有眼睛。อา อามีตา อามีตา是鼠鼠有眼睛。บทที่สอง
是啥？
อามีนา อามีนา นามีงู ไหน跟着妈妈念。
我来
อามีนา
大米达。
นามีงู
我小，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 
นามีป
我一小，我小，我一小。
ู กาดูปู
为什
ไหนพูดสิ
么？为什么？
กาดูปู
为什么？为什么那个我会拉了？
งูดูปู
喵！
งูดูปู
我是。
มานีมานาอา
错了。
ไหนพูดสิ มานีมานาอา
巴尼亚，
อามีนาเอา
巴尼阿尼娜，
นามีงู
我是人麦克风响啊，
โอเค
不然会听不到。
อ่า นามีงู นามีปู
而且。
กาดูปู โอ้ กาดูปู
嘎鲁布，
งูดูปู
咕噜布，
มานีมานาอา มานีมานาอา โอเค อามีนา是鼠鼠有田。นามีงู 田里
那咪布，
田里有蛇。นามีปู นามีปู 田有螃蟹。
螃蟹，
เออ กาดูปู
嘎鲁布，
乌鸦看螃蟹。งูดูปู งูดูปู
我想。
蛇在看着螃蟹。มานีมานาอา มานีมานาอา
没有啊，没有第二个，
มานีมานาอา ไป
没有第二个。
บทที่สาม
大。
บทที่สาม นามีรูงู
大。
นามีรูงู คนเก่งนะ
大。
นามีรูงู
我我
นามีรูปู
我不是为了有羊肉的开心。
มานีพาโตมาหาอา พูดสิเนาะ มานีพาโตมาหาอา
不要，
มานีพาโตมานา
我想要，我想要开巧虎。
มานี等一下妈妈开，你先念。มานีพาโต หาปู
爱你发抖。
หาปู มานีพาโต ดูปู เอ๊ะ มานีพาโตดูปู นามีรูงู田里有蛇洞。อ้าว นามีรูงู田里有蛇洞。นามีรูปู田里有螃蟹洞。มานีพาโตมาหาอา พูดสิ
为什么？为什么
มานีใต้โกโก้
该没有看？
来田来鼠来找叔叔。มานีพาโตมาหาอา มานีพาโตมานา นานีใต้ 狗狗叫โต来田。
为什么？为什么？
มานีพาโตหาปู มานีใต้โต
我不知道我
来找螃蟹。
这个是啥？
มานีพาโตดูปู มานีใต้ 狗狗看螃蟹。
嗯。
啊。